อุ้ยเชื่อฟังมากเลยอ่ะไม่ดื้อไม่ซนเลย
เด็กดีครับเป็นเด็กดี
เออเปิดออกหน่อยได้ไหม
พอแล้ว
เอา Oppo ก่อน
ใจเย็น
Oppo ก่อน
อ่าครับผม
อ่าไอ iPhone เนี่ย
วันนี้นะครับผมผมก็มางานเปิดตัว Oppo เอ่อ Reno Series ตัวใหม่นะครับผมก็เป็นเอ่อ Oppo Reno สิบสี่เอ่อ Series ห้าจี ครับผมก็ดีใจมากๆวันนี้ที่ได้มาเป็นเกียรติเอ้ยที่ได้เป็นเกียรติมาเป็นแขกนะครับผมในงานรับเชิญงานเปิดตัวในงาน launch product ใหม่นะครับผมดีใจมากๆได้เจอพี่โบได้เจอมินนี่ด้วย ครับผม
ฟีเจอร์ที่จึ้งที่สุดสำหรับตัวนี้สำหรับกราฟเองไหม
อ่าสำหรับผมผมให้เป็นเรื่องของ เลนส์ portrait ละกันครับผมเพราะว่าสำหรับตัว Oppo Reno สิบสี่ Series ห้าจี เนี่ยเขาเอ่อใส่เลนส์ portrait นะครับผมที่ซูมถึงสามจุดห้าเท่าเข้ามาด้วย เรียกได้ว่าด้วยความที่แบบ ช่วงนี้ผมสายตาไม่ค่อยดี ใช่พอได้เลนส์ portrait มาช่วยเนี่ยมันก็ทำให้การถ่ายรูปของเรามันสนุกมากยิ่งขึ้นด้วยละกัน
แต่ตัวถ่ายรูปมันมี เอ ไอ มาช่วยอีกทีประมวลผลอีกทีใช่ไหม
ใช่ครับผมก็จะช่วย gen ทำให้ภาพมันความคมชัดมากยิ่งขึ้นหลายๆคนอาจจะกังวลว่าถ้าเกิดถ่ายแบบ portrait แล้วซูมแบบเลนส์สามจุดห้าอย่างเงี้ยภาพมันจะแตกหรือว่าไม่ชัดหรือเปล่า แต่ว่าสำหรับตัว Oppo เนี่ยเขาจะมี เอ ไอ ช่วย gen ทำให้ภาพมันมีความคมชัดมากยิ่งขึ้น และทำให้แบบมันโดดเด่นมากยิ่งขึ้นแล้วกันครับ
สายเกมเขาเองเขาบอกว่าลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่ผมว่าหลาย ๆ คนน่าจะถูกใจเด็กไทยหลาย ๆ คนเข้าถึงเด็กไทยหลาย ๆ คนมากๆเพราะว่าเรื่องการเล่นเกมผมว่ามันเป็นเรื่องในชีวิตประจำวันของเด็กไทยไปแล้วครับผมก็ถ้าเกิดใครที่แบบสนใจหาเครื่องเล่นเกมดีๆหาโทรศัพท์เล่นเกมดีๆก็แนะนำ Oppo ด้วยครับ
เด็กคุณด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่
ราคาจับต้องได้ด้วย
ใช่ครับผมไม่แพงไม่แพงประมาณสองหมื่นนิดๆครับ
เออ ไม่ต้องฝากเลยเนาะเข้าประเด็นเลยค่ะ
มันเป็นไวรัลเหมือนกันนะคะการ
นะ
เข้าประเด็น
ประกาศ
กาด
ทำไมพูดเหมือนมีเรื่องอะไรแล้ว
มีมีเรื่องเลยมีเรื่องเลยเออ
เอาไม่ไม่มีเรื่องเลยเออ
เออ การที่คุณประกาศตามหาแฟนเนี่ย
โอ้โห ไม่ได้ประกาศ
ได้เห็นยังว่าแบบพอพอพอกลัฟบอกแบบนั้นคือแบบอู้ขึ้นทุกฟีดเลยนะลูก
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ใช่แต่จริงๆก็ไม่ไม่ได้เชิงประกาศหรือว่าไม่ได้เชิงขายของอะไรขนาดนั้นแค่แค่บอกให้คนรู้ว่าเออผมยังโสดอยู่นะแค่นั้น ครับ
อยากขายของละ
แต่ก็ไม่ได้แบบเอ้ยใครสนใจแบบทักเข้ามาได้อะไรอย่างนี้อาจจะไม่ได้ขนาดนั้นครับผม
แล้วมีคนทักเข้ามาไหมคะพอพอเราบอกว่าเออเนี่ยเราโสดนะเราเหงา
จะมีนะน่าจะมีเพราะว่าจริงๆอย่างที่ผมบอกคือผมไม่ไม่ใช่เด็กติดโซเชียลเท่าไหร่ครับผมผมเลยอาจจะยังไม่ได้เข้าไปอ่าน ดี เอ็ม ด้วย
แปลว่าไม่เคยเข้าไปดูว่ามีคนแบบมีใครเข้ามาแบบ
เคยเข้าไปดูแค่เวลาทำงานครับผม
อืม
เวลาแบบไปทำงานกับเอ่อ global เนี่ยต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับผมพวก
อ่ะอ่ะ
account แบบพี่ๆที่แบบเป็นเพื่อนต่างประเทศที่แบบเราอาจจะยังไม่ค่อยได้เห็นหน้าอย่างเงี้ยเราก็จะมีแอบเข้าไปดูบ้างว่าแบบเผื่อพี่เขาแท็กรูปมาหรือแท็ก story มา
แปลว่าถ้าใครจะจีบกับคือไดเรกไม่ช่วย
อะไรแบบ ก็ถ้าเห็นก็อาจจะช่วยครับแต่แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเห็นนะครับผมแล้วโดยส่วนตัวผมรู้สึกว่าผมอยากอยากรู้จักแบบ เจอหน้าค่าตากันก่อน
เวลาเห็นด้วยด้วยด้วย
ค่อยทำความรู้จัก
ด้วยตาเนื้อแล้วมันมันไม่มันไม่
ใช่ใช่ใช่แบบนั้นก่อน
มันไม่เจอใครที่ทัชใจมั้งเลย
มีมีมีอยู่แล้วมีอยู่แล้ว
จีบสิคะ
มันผ่านมานานแล้วเหมือนกันครับผมก็
ดีสิคะ
ให้
อายุ
ให้มันเป็นเรื่องของจังหวะแล้วกันนะครับผมแค่มันไม่ได้มีจังหวะได้คุยได้อะไรก็ตามจังหวะครับ
แต่เขาบอกว่า แต่เขาบอกว่าถ้าพี่กัฟอยากจะมีแฟนพี่กัฟต้องออกจากบ้านก่อนนะ
จะให้แฟนหาที่บ้านไม่ได้เหรอ
ไม่แล้วคนเราไม่รู้จักจะเข้าบ้าน
เขาใครใครเขาจะกล้าเข้าบ้านเหรอ
เราต้อง เราต้องเราต้องหาแฟนก่อนลูก เราต้องหาแฟนก่อนนะ
ก็อาจจะเจอเจอตามที่ทำงานอะไรอย่างนี้แทนเลยครับเป็นเป็นจังหวะเวลาที่เราออกจากบ้านคือเวลาทำงานนั่นเอง
อ่า อ่า
ความโสดที่ทำให้เหงาไหมครับ
อะไรนะครับ
ความโสดที่ทำให้เหงาไหมครับ
เหงาไหม เอ่อเอาตอบจริงๆหรือตอบแบบดาราดีครับ
เอาแบบกัฟอ่ะ
เอาจบดาราก่อนก็ได้อะ
ถ้าตอบดาราก็ไม่ค่อยเหงาอ่ะเขามีน้องแมวสองตัวอยู่ที่อยู่ที่ห้อง
เออแล้วก็ตอบจริงอ่ะ
ตอบจริงๆอ่ะ
เอาจริงก็เหงาแหละเหงาแหละเพราะว่าเอาจริงน้องแมวเขาก็ช่วยเราได้ในส่วน เรื่องของการทำงานและกันที่แบบเราทำงานกลับมาเหนื่อยๆอย่างเงี้ยได้มาเจอหน้าน้องได้มาเล่นกับน้องก็ช่วยแบ่งเบาความเหนื่อยเราแล้วมันก็จะ ต้องมีอีกอย่างหนึ่งที่แบบ คอยช่วยฮิวทางใจบ้างครับ
อย่างมีที่ปรึกษา
ถ้ามีก็ดีถ้ามีแล้วปรึกษาได้ด้วยก็ยิ่งดีมาก
เพื่อนๆหาให้บ้างไหมคะ
ๆอะไรนะ
เพื่อนๆรอบข้าง
ไม่ค่อยนะไม่ค่อยผมว่าเพื่อนๆเขารู้นิสัยผมมากกว่าเขารู้ว่าถ้าเกิดสมมติแบบผมจะคุยกับใครหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมันต้องมาแบบ กับตัวผมเองเขาเลยแบบไม่ค่อยจะยัดเยียดใครเข้ามาให้เท่าไหร่ ครับ
ปัญหาหลักๆที่ตัวเรา
ใช่ใช่ใช่ส่วนใหญ่อยู่ที่ตัวเรามากกว่า
แต่ว่าแบบพอมันมีข่าวอะคอมเมนต์ส่วนใหญ่บอกว่า ไม่ค่อยมีใครเชื่อว่าคุณโสด
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เขาบอกว่าต้องเนี่ย
หน้าผมเหมือนคนมีแฟน
เออเขาบอกว่าแบบหน้าตาอย่างนั้นจะโสดเหรอ
ก็จริงนะก็ก็ก็โสดจริง
คำว่าก็จริงอะสะดุ้งอยู่
ก็โสดจริงก็โสดจริงไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันก็ก็มันไม่มีใครอ่ะมันมันก็โสดครับ
เออ เอาสายมาทันทีเลย
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าคือแต่ตอนนี้ก็ไม่ได้ถึงขั้นที่แบบจะต้องแบบวิ่งตามหาหรือแบบ
อ๋อไม่ ไม่เลยครับผมก็ก็อย่างที่บอกคือให้มันเป็นเรื่องของโอกาสแล้วก็จังหวะดีกว่าเราอาจจะแบบทำงานงานนึงไม่มีโอกาสได้ไปเจอคนที่เราถูกใจอะไรอย่างเงี้ยผมขอให้มันเป็นเรื่องนั้นดีกว่า
โสดมากี่ปีแล้วคะตอนนี้
อ่าถ้าแบบ
โสดจริงๆ
โสดโสดจริงๆก็สามปีถึงสี่ปีได้แล้วเหมือนกัน
เหมือนพี่เลยพี่ก็โสดประมาณ
นาน ใช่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 สามสี่ปีประมาณนั้นก็ตั้งแต่ช่วงเริ่มทำงานอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะเป็น
อ่าฮะ
feel แบบคุยคุยมากกว่าแต่ก็ไม่ได้แบบมีคบใครจริงๆ
อืม แล้วตอนนี้มีคนคุยไหมคะ
ไม่มี
เราคิดว่าคนไหนเป็นการตก
แบบพี่ไหม
อ่าคนใหม่จะทำให้ตกหลุมรักได้ไหมก็ต้องได้แหละครับ
แบบพี่เอายากป่ะคะ
อ่าเอาแล้วเริ่มละเริ่มเคยละ
อ่า
คนแบบไหนเหรอครับก็คนที่เข้าใจเราแล้วกันคนที่คอยสนับสนุนเราในการทำงาน
อืม
คนที่รักครอบครัวเราเหมือนที่เรารักอะไรอย่างเงี้ย
ดูดูดูเออทำไมเดิมเออ
ทำไมต้องเขินเวลาที่ต้องบอกว่าสเปคอะทุกครั้งที่แบบพอถามเรื่องว่าสเปคเป็นแบบไหน
คือ ไม่รู้ว่ามันเขินเอง
ตอนนี้คอแดง ตอนนี้ตัวแดงมาก ตัวแดงมากพี่กาว ตัวแดงมาก
เราเราเบรกเบรกถ่ายกัน
ทำไมทำไม
เอาถามต่อถามต่อถามต่อ
ทำไมมันแบบทำไมมันอาการเขินทุกครั้งที่เวลาต้องพูดถึง
ก็มันไม่มีอ่ะมันไม่รู้จะพูดถึงใครอ่ะมันแค่พูด
แล้วถ้าเกิดมันมีมันยิ่งเขินกว่านี้เหรอครับ
คนคนที่มันอยู่ก็อาจจะเคยกว่านี้
นั่นแหละ
ใช่ใช่ใช่
เราต้องแบบข้างรักสุดๆเลยใช่ไหม
ก็จริงๆผมเป็นคนที่ ก็คลั่งรัก คลั่งรักระดับหนึ่งแล้วกันเพราะว่าเพราะว่าเราเราก็เคยพูดไปหลายทีแล้วแหละว่าเราเป็นคนที่แบบติดติดเหมือนกันถ้ามี ติดติดแฟนติดแฟน
ติดแฟน ติดแฟน
อะไร
ติดแฟน
ใช่ใช่ติดแฟนเป็นคนติดติดแฟนเหมือนกันถ้าเกิดสมมติถ้าถ้ามีอะไรอย่างเงี้ยของใครหรือเปล่า
อืม
เดี๋ยวเหยียบครับ
แต่ไม่ได้เปิดก็ไม่ได้ปิดใช่ไหมคะ
ไม่ผิดไม่ผิดอยู่แล้วคือรู้สึกว่าถ้าเกิดเรามีเราอยากอวดด้วยซ้ำ ใช่เราอยากให้ทุกคนได้เห็นความความน่ารักของแฟนเราแล้วกัน ถ้ามีนะถ้ามีนะ
เดี๋ยวกลับไปวันนี้ก็เปิด
แปลว่าจริง
ดี เอ็ม เลย เปิดแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เปิดอ่าน
แท็ก
เดี๋ยวลอง
เปิดอ่านไง
ให้
กลับไปเช็คหน่อยดีกว่าเผื่อเผื่อมีเผื่อมี
จริง
แปลว่าจริงๆไม่ใช่คนที่แบบถ้าจะมีใครสักคนไม่ได้คิดที่จะปิดบังว่าเอ้ยฉันจะต้องแบบ
เผื่อมี
หลบหรือซ่อนหรืออะไร
อ่าผมว่ามันอยู่ที่การคุยกันด้วยแหละผมรู้สึกว่าถ้าเกิดสมมติสองคนโอเคที่จะเปิดหรือว่า happy ที่จะแบบใช้ชีวิตแบบนี้ก็จะใช้ชีวิตตามที่สองคนโอเค happy ครับผมแต่ถ้าเกิดเขาไม่ได้ happy ที่จะเปิดตัวอะไรก็เดี๋ยว เป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวว่ากัน
แต่ว่าคุณทำงานเยอะขนาดนี้คุณจะเอาเวลาที่ไหนไปหา
เวลาทำงานนี่แหละ
ทำงานเหรอ
ทำงานเหรอ
ได้
ไม่ก็เผื่อเผื่อ
เหรอ ได้เหรอ
เผื่อได้เจอใครที่แบบเวลาร่วมงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ
วันนี้คนน่าจะมาประมาณสักเป็นพันคนอ่ะ
เออวันนี้มีเจอบ้างไหมคะ
อ่า
ยังยังยัง
เจอเนี่ยพันคนพันคนที่เจอในวันนี้
เจออยู่แต่ในห้องครับไม่ไม่ได้ไปไหนเลยอยู่แต่ในห้องแต่งตัว
พันเนี่ย
อ่ะช่วงนี้มีงานอะไรบ้างครับ
ช่วงนี้อ่ะก็จะมีอ่าเป็น อะไรอ่ะ
กลับกลับมา
ซีรีส์จบไปแล้ว
เออจบไปแล้ว
ก็จะเหลือโปรเจกต์ที่รอปล่อยแล้วกันก็จะเป็นพวกเอ่อ
คิดดีๆคิดดี
เกี่ยวเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับอะไร
โปรเจกต์อะไรสักอย่าง
เออ
ที่กำลังถ่ายทำ ที่กำลัง ดำเนินการอยู่ ที่กำลังดำเนินการอยู่นะครับผมก็ก็มีแล้วก็มีอาจจะเป็นเรื่องของแฟชั่นแล้วก็เพลงที่แบบจะตามมาเร็วๆนี้
ๆพอล่าสุดก็เปิด ดี เอ
อ๋อใช่ครับผมก็เอ่อเพิ่ง
จากไลฟ์
announce เอ่อ brand ambassador ของทาง Onitsuka Tiger ไป
เออกับพี่ใบเฟิร์นด้วย
ใช่ใช่ใช่พี่ใบเฟิร์นด้วยครับ
เป็นไง
ช่วงนี้งานละครเข้ามาบ้างไหมครับ
ละครเหรอครับก็มีที่คุยไว้แล้วกันมีที่คุยแต่ว่าอะไรหลายๆอย่างอาจจะยังไม่ลงตัว ครับผมก็มันติดปัญหานิดนึงพอปัญหานี้จบก็มาติดอีกปัญหาหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยผมเลยอาจจะแบบขยับขยับเลื่อนไปเรื่อย
เพราะตอนนี้เหมือนช่องสามเหมือน open มากขึ้นเนาะเพราะอย่างล่าสุด
ๆใช่
น้องเราก็ไปเป็นพิธีกร
เป็นพิธีกร
อ๋อใช่ไมกี้ใช่ไหมครับผมดีใจกับน้องมากเพราะว่า เคยก็ได้คุยกับน้องเหมือนกันเพราะน้องก็แบบรู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆเพราะเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับน้องมากๆแล้วก็ดีใจที่แบบเออเห็นน้องแบบก้าวมาได้ถึงตรงนี้ตั้งแต่วันแรกอะไรดีใจ
จะได้เห็นพี่กัฟในแบบนี้บ้างคะ
เออเราจะลองบ้างไหมทำแบบนี้บ้างไหมแต่ว่าเออลองเราเราไปทำงาน
ไม่ ทำไมหัวเราะอย่างนั้น
ถ้ามีโอกาสถ้ามีโอกาสอยากทำแน่นอนครับผมเพราะว่าพิธีกรก็เป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งอย่างละกันที่อยากจะลองลองทำให้ครบในในอาชีพในวงการบันเทิงอะไรอย่างเงี้ย
กับที่อื่นบ้าง
เราจะเป็นพิธีกรอะไรอ่ะ
ไม่รู้
กีฬา
กีฬากีฬาก็ได้กีฬาน่าจะเป็นสิ่งที่ถนัดที่สุด
ช่วงหลังๆกระแสซีรีส์วายมาแรง
ครับ
ยังยังแรงอยู่ในบ้านเราถ้ามีคนติดต่อบ้างไหมสำหรับครับ
ให้ผมไปเล่นซีรีส์วายแล้ว
เออ
เหมือนก่อนหน้านี้จะมีนิดๆหน่อยๆครับผมแต่ว่าอาจจะด้วยความที่แบบเรา เรากำลัง happy กับตรงนี้แล้วกันเรา happy ในการทำงานแบบนี้ happy ในการใช้ชีวิตแบบนี้หรือว่า happy ที่ได้ทำในสิ่งที่ชอบอะไรเงี้ยผมเราเลยรู้สึกว่าเออเราอยากจะทำตรงนี้ก่อนส่วนเรื่องซีรีส์วายอะไรพวกนี้เดี๋ยวไว้ว่ากัน
ถ้ามีบทดีๆก็สนใจอยู่ใช่ไหมครับ
ได้ถ้าถ้าบทดีก็น่าสนใจครับผมเพราะว่าผมรู้สึกมันก็เป็นอีกหนึ่งศาสตร์ของการแสดงเหมือนกันว่าการที่แบบเราจะไปรับ present ตรงเนี้ยให้ทุกคนแบบเชื่อแล้วก็รู้สึกอินกับตัวเราเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ยาก เหมือนกันครับผม
โอเคค่ะ
พี่กัฟจะอยู่เมืองไทยอีกนานไหมคะ
ไม่นานครับ เดี๋ยว
จะบินอีกแล้วเหรอ
ประมาณ ไม่ถึง week เดี๋ยวบินอีกแล้ว
คือบินกลับไปที่ญี่ปุ่นหรือยังไงครับ
บินไปทำงานครับ
ไปที่ไหนไปที่ไหน
ไปในเอเชียครับ
สักประเทศนึงเลยเนอะเดากันไป
ครับประเทศหนึ่งในเอเชียครับ
งานอะไรงานอะไร
อะไรนะ
งานอะไร
ยัง
โปรเจกต์ต่างประเทศ
เออเดี๋ยวจะกลับกลายเป็นศิลปินต่างประเทศท่านหนึ่งอีกแล้ว
อ่าก็ ก็ดีอย่างนั้นนะก็ดีก็ดีก็ดีแบบจะได้แบบความคิดถึงจะได้ทำงานกับแฟนๆบ่อย
พี่กราฟรู้เปล่าว่าความคิดถึงมันฆ่าคนได้
ครับ
เออ ฆ่าคนได้จริงๆรู้เปล่า
อันนี้เพลงหรือเปล่าครับ เก่าเหมือนกันนะเพลงนี้ แต่ผมทันไงแต่ผมทัน
โอเคลูกขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เด็กเขาหน่อยนะ